เรามาทำความดีนะคะแล้วเราไม่ได้มีความคิดที่โหดร้ายกับชุมชนเลยอะไรเนี้ย ก็คิดแค่ว่า ถ้าเราชีวิตเราสร้างมาให้สิ้นชีวิตที่นี้ก็โอเคนะคะ ตอนสอบบรรจุได้เนี่ยก็มาสอบบรรจุที่จังหวัดยะลานะคะแล้วก็สอบได้แล้วก็ กรรมการก็ถามคำถามนะคะก็ถามว่าไม่กลัวเหรอที่มาเลือกลงจังหวัดยะลาเนี่ยเพราะปีช่วงปี37ก่อน37ก็มีเหตุการณ์บ้างแล้วใช่ไหมคะก็คือก็ตอบเข้าไปตอบคณะกรรมการนะคะว่า ก็ที่ได้มาเนี่ยเพราะว่าก็คิดว่า เรามาสอนเด็กนักเรียนนะคะเราไม่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่น ในเมื่อเราไม่ได้มาทำลายท้องถิ่นเขาไม่ได้ มาแสวงหาผลประโยชน์ ก็เลยคิดว่าคงจะไม่มีใครมาทำอะไรเราเช่นกันนะคะแต่ถ้าในความเป็นครูนะคะในคนที่มีดวงจิตวิญญาณเป็นครูจริงๆนะคะเขาจะไม่สอนลูกศิษย์ ในทางที่ผิดนะคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะ ยังไงเหมือนครูนี่ครูมีลูกศิษย์ทั้งศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธถูกไหมคะแต่ถามว่าเวลาครู มองลูกศิษย์นี่ครูเคยมองไหมว่าคนนี้เป็นพุทธคนนี้เป็นอิสลามครูมองไม่เห็นนะคะครูคนอื่นครูไม่รู้นะแต่ตัวครูเองครูเป็นครูประจำชั้นนะคะ ครูมองไม่เห็นว่าหนูนับถือศาสนาอะไรแต่หนูคือลูกศิษย์ครูหนูคือลูกครู คือสิ่งที่เราจะต้อง ให้เขามีความคิดที่ดี ให้เขาเรียนรู้ให้เขาจบสถาบันนี้เพื่อจะมีอนาคตต่อไปข้างหน้าถูกไหมคะแต่เราไม่ได้มองเห็นเขาหรอกว่าอ๋อหนูเป็นอิสลามนะหนูเป็นไทยพุทธนะครูมองไม่เห็นนะคะ ใครมองเห็นครูไม่รู้แต่ครูมองไม่เห็นก็เหมือนพ่อแม่ไม่แยกลูกนั่นแหละนะ ทุกคนคือลูกเราอะ ได้บัตรหมายเลขอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็ให้หาว่าสำนวนไทยที่ถูกต้องคืออะไรแล้วก็เขียนความหมายมาอะไรเนี้ยเด็กก็มาหาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะได้รู้สำนวนไทยเหมือนเล่มเหมือนเนี้ยค่ะที่เขาทำไป ก็มีความคิดตลอดว่าจะต้องหาหนังสือดีๆนะคะตัวเองเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะ ก็ตั้งใจตั้งตลอดว่าจะสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับเด็ก นะคะ การสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากนะคะแต่ถ้าเราสร้างได้แม้แต่ 10% นะคะแต่ให้เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะปีละ 10% เพิ่มขึ้นทุกปีเนี่ย นั่นคือความสำเร็จ เด็กโรงเรียนที่ยหาเสนุกูลเนี่ยขาดแคลน 70-80% นะคะเขาขาดแคลนทุกเรื่องถึงถามว่าถ้าเราไม่เอาสิ่งดีๆมาให้เขาสัมผัสเนี่ย เขาจะมีโอกาสได้สัมผัสเมื่อไหร่นะคะในขณะที่ว่าสังคมในเมืองนี้ศรีวิไลถูกไหมคะแล้วก็พยายามหาสิ่งสวยๆงามๆมาให้เด็กได้ดูนะคะเพราะว่า ตัวเองเป็นคนชอบของสวยๆงามๆนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกคนคงจะชอบสิ่งที่สวยที่งามแล้วก็เด็กนักเรียนก็เหมือนกันนะคะเหมือนพอห้องสมุดสวยงามเนี่ยเขาบอกว่าห้องสมุดเหมือนสวรรค์เลยครูอะไรเนี้ยนะคะเราก็ดีใจอะนะคะแค่คำนี้เราก็หายเหนื่อยอะ
เกมนี้เขาให้ทำอะไร
ไปดูดวงของเราครับ แล้วก็เอาคำควบกล้ำในนี้มาทำแบบฟอร์มนี้ครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำเพิ่มขึ้นครับ
ครูมีความเชื่ออะไรอยู่ที่เป็นเฉพาะตัวนะคะว่า สิ่งที่เราจะไปเติบโตที่ไหนสักที่นั่นคือสิ่งที่ ไม่ใช่เราเลือกเองได้ทั้งหมดแต่อาจจะมีอะไรก็ได้ที่ดลบันดาลใจให้เรามาแต่ว่ามาอยู่แล้วเราก็ต้องมีความสุขกับสิ่งที่เรากระทำถูกไหมคะสิ่งที่เราอยู่ถ้าเราไม่มีความสุข เราก็ทำหน้าที่ไม่ได้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่เรามานั่งทุกข์ว่าโอ้ยพรุ่งนี้เราจะปลอดภัยไหม แล้วเราจะเอาสมองส่วนไหนมาคิดว่าเราจะพัฒนาลูกศิษย์อย่างไรอะคะถามว่ากลัวไหมกลัวว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่า เราก็ไม่รู้จุดประสงค์นะคะว่าคืออะไรแต่ว่าในความเป็นครูนี่คือเราไม่มีอะไรเลยนะคะถือปากกากับ ชอล์กถูกไหมคะไม่มีอะไรเลยแม้แต่ความคิด ก็ไม่มีค่ะที่ว่าจะทำร้ายมาทำลายท้องถิ่นจะมาทำลายเยาวชนเราก็ไม่มีนะคะ แต่ก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองกระทำว่า เราทำดีคิดดีนะคะ มาทำเพื่อสร้างคนเรามาสร้างลูกหลานของเขา
เป็นเพื่อนร่วมอาชีพ สองสะเทือนใจในฐานะที่ว่า ทำไมเราถึงต้อง มาจบชีวิตกันง่ายๆไม่ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นครูหรืออาชีพอื่นหรือจะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดามันชีวิตมันมีค่าทุกชีวิต สิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้นะครับไม่มี นั่นก็เรียกว่านามธรรมถามว่ากลัวไหมก็กลัวเหมือนกันนะครับก็กลัวเหมือนกันเพราะว่า เหตุการณ์ที่เรา ที่ภาพที่ออกมาทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ก็ทำให้เรารู้สึกหวั่นๆเหมือนกัน
กลัวเหมือนกัน
กลัวครับกลัวยอมรับว่ากลัว คือถ้าเท้าความจาก ตรงนี้ก็คือผมก็เป็นคนในพื้นที่ เฉพาะกิจด้วย บ้านเดิมผมอยู่จังหวัดสงขลาคือใน4อำเภอ ติดมาทางฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ เป็นคนนาทวีจังหวัดสงขลาแล้วก็ ชีวิตราชการเริ่มจากที่นี่ด้วยความตั้งใจจริงนะฮะตั้งแต่เริ่มบรรจุเข้ามาก็คือคิดว่า อยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ผมเป็นครูสอนภาษาไทย และก็ ตั้งแต่เข้ามารับราชการที่นี่ พบว่า เด็กส่วนใหญ่ ใน3จังหวัดเราเนี่ยมีความบกพร่องในเรื่องของการใช้ภาษาไทย ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่าน การพูดหรือการสื่อความต่างๆ เด็กของเรามักจะ อ่อนด้อยในเรื่องนี้ และก็ประกอบกับว่า ครู ที่อยู่ใน นอกพื้นที่ส่วนใหญ่เขาก็ขอย้ายออกทีนี้ก็มาคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรา ไปซะอีกคนหนึ่งแล้วจะเหลือใคร นะครับก็เลยได้ แรงจูงใจตรงนี้ เห็นหน้าเด็ก นะแล้วก็คิด ที่นี่มีครูภาษาไทยอยู่2คน นะครับถ้าผมไปสักคนหนึ่งก็เหลืออีกคนหนึ่ง ก็แบกไม่ไหว นะครับณปัจจุบันนี้ตรงนี้ผมยังไม่ได้คิด แต่ว่าอนาคต ก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็ มีคุณพ่อคุณแม่ที่ชราที่จะต้องไปอาจจะต้องไปดูแลท่านตอนที่ท่านเจ็บป่วยในโอกาสต่อไปอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นอนาคตแต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่คิด ครับ
ก็ได้ทำหน้าที่นะคะไม่ได้คิดว่าเป็นต้นแบบหรือ อะไรหรอกแต่ได้ทำหน้าที่ นะคะได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วไม่เสียใจไม่เสียดายวันเวลาที่ผ่านว่าทำอะไรไว้บ้างอะไรเนี้ยก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองไปแล้วจะดีหรือไม่ดีก็เท่าที่ตัวเองทำได้นะคะ ก็คือ อาชีพที่สามารถสร้างบุญกุศลได้ในโลกใบนี้ก็มีไม่กี่อาชีพหรอกนะคะ ถ้าเรานับให้ดีๆก็ คงจะไม่เกิน10อาชีพมั้งนะคะ ซึ่งอาชีพหนึ่งในนั้นก็คงจะมีครูอยู่ด้วยนะคะ ที่สามารถสร้างบุญกุศลในอาชีพของตัวเองได้ น่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะ เขาบอกว่าการสร้างบุญกุศลไม่จำเป็นว่าจะต้องไป อะไรที่ ยิ่งใหญ่มากกว่ากำลังของเรา ก็เรามีหน้าที่ตรงนี้ถ้าเราทำสร้างคนได้ในแต่ละปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของเราเช่นกัน